ยกรัฐมนตรี ท่านก็ชวนคนไทยร่วมกันเข็นรถนะ แต่ท่านในฐานะผู้ถือพวงมาลัยฐานะคนขับเนี่ย ท่านกำลังหันหัวไปลงเหวเนี่ย ผมชวนคนไทยลงมาจากรถและช่วยกันเข็นรถให้กับท่าน แต่คนไทยไม่ควรที่จะนั่งรถไปคันเดียวกับท่าน แต่ควรที่จะร่วมกันเข็นเพราะท่านเลือกชะตากำหนดของท่านเองว่าท่านต้องการจะพาลงเหวนั่นท่านต้องลงเหวไปคนเดียว แต่ไม่ใช่ว่าพาประชาชนและประเทศลงเหวความจริงเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพเนี่ย สั่งการภายในชั่วโมงเนี่ยนะครับก็เห็นผลแล้ว แต่ความไร้ประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็สมควรที่จะช่วยเข็นให้ท่านลงเหวกัน มันจะได้จบกันไป อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีศักยภาพมีประสิทธิภาพเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสั่งการให้ทางปตท.ไปเรียกประชุมเพราะกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ โหวตอย่างไรกระทรวงการคลังรัฐบาลก็ชนะ ในการที่จะลดค่ากลั่นลงมา อ้างว่าสองกลั่นเป็นของสหรัฐ ก็ถ้าสองสองไอไอสองโรงของสหรัฐไม่ยอมลดราคาตามปตท.คนไทยก็ไม่ไปเติมปั๊มดังกล่าวมันก็เจ๊งอยู่ดีท้ายที่สุดก็ลงโดยปริยาย แต่นายกไม่ยอมใช้อำนาจนี้ อ้างว่าอยากจะลดราคาน้ำมันจะตายแต่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ออกไป มานั่งอยู่ทำไมล่ะ เพราะว่าท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขไง แต่ท่านไม่ยอมทำท่านตกอยู่ภายใต้กลุ่มทุนพลังงานได้ยังไง ผมก็ใครก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าทุนพลังงานบ้านเมืองนี้มันใหญ่ ไม่ใช่เฉพาะตัวกระทรวงการคลังมีทุนที่เป็นเอกชนนี่ก็ใหญ่ นะครับอย่าว่าแต่น้ำมันแก๊สลามไปถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนู่นก็เห็นตนเห็นตัวกันทั้งนั้นหน่วยงานนู้นองค์กรนี้แทรกแซงกันทั้งนั้น ดูเหมือนว่าประเทศนี้ตกเป็นของกลุ่มทุนพลังงานกันแล้วเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่ามันศักยภาพของนายกรัฐมนตรีต่างหากล่ะ ที่จะแก้ไขได้ ถ้าท่านไม่มีปัญญาท่านบอกว่าอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ ท่านก็ควรจะออกไปเอาคนที่ทำได้เข้ามา ทำไม่ได้เนี่ยนะครับอย่าอยู่ขวางความเจริญของประเทศ ท่านมีโอกาสแล้วและมีโอกาสมาเกือบแปดปีไม่มีใครในประเทศไทยโชคดีเท่าท่านอีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นช่วงสุดท้ายก่อนที่ท่านจะไปเนี่ย ควรจะทำอะไรให้คนไทยจดจำบ้าง นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดท่านได้แสดงความขลาดกลัวออกมาเนี่ยว่าท่านทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ควรให้คนที่เขาทำได้เข้ามา ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ตัวเองก็มีปัญญาอยู่เท่านี้ก็ต้องยอมรับสภาพ